คุณผู้ชมฮะไปกินไก่ย่างราคาถูกกันหน่อยเขาบอกว่าไก่ย่างเจ้านี้เป็นไก่ย่างเตาถ่านแล้วก็ตาโตเหมือนอร่อยตาโตตาลุกวาว
อื ม ต้องกินแล้วแบบว้าวขึ้นมาเลยไหม <chuckles>
ประมาณแบบนี้ด้วยนะฮะและที่สำคัญราคาถูกนะฮะไปกันเลยครับที่ร้านไก่ย่างที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศครับร้านไก่ย่างนะครับที่ริมรั้วโรงเรียนอัตตันกิยะอิสลามิยะนะครับถนนตีรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับเราจะเห็นนะฮะซุ้มสีดำที่ขายไก่ย่างแต่ไม่มีชื่อร้านฮะไม่มีชื่อร้านไม่เป็นไรฮะแต่มีลูกค้าเนี่ยมาอุดหนุนกันนะครับร้านไก่ย่างตาโตที่เด็ดของร้านนี้เราจะหมักไก่ฮะ7
อื มค่ะ เออ
ชั่วโมงฮะ
โอ้โฮ
6 ชั่วโมงก็ไม่ได้ต้อง7 ชั่วโมงนะฮะ
ต้อง7 ชั่วโมงเท่านั้น
มันจะนุ่มฮะแล้วก็ทาซอสสูตรเด็ดของร้านนะครับที่สำคัญนะฮะจะย่างด้วยเตาถ่านเท่านั้นจะทำให้ไก่สุกอย่างสม่ำเสมอและมีกลิ่นหอมอีกด้วยยิ่งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเป็นไงน้องเอ๋ย
โอ้โฮมันฟินนะ
ตอนเช้าๆเวลาเร่งรีบนะไก่ย่างสัก4 ไม้ข้าวเหนียวสักห่อหนึ่งนะ
โอ้ อิ่มไปได้1มื้อ
แล้วราคาขายก็ไม้ละ5 บาทเท่านั้นนะครับข้าวเหนียวก็อีก5 บาทนะครับ
ถูกถูกเนาะ
ถูกไหม
อืม
ซึ่งคุณมาเรียมขวัญนะครับเป็นเจ้าของร้านบอกแบบนี้ครับเดิมก่อนหน้านี้เปิดร้านขายน้ำมะพร้าวปั่นพอเจอสถานการณ์โควิด -19 ปีที่แล้วครับก็หยุดขายชั่วคราวนะครับเพราะว่าขายไม่ดีไง
ค่ะ อืม
จึงคิดหาเมนูใหม่นะครับที่สามารถขายทางออนไลน์ได้จนมาลงตัวไก่ย่างจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยชอบทำให้ทานบ่อยนะฮะก็เลยนำมาปรับสูตรเล็กๆน้อยๆจนอร่อยลงตัวนะฮะ ส่วนที่มาของชื่อที่ลูกค้าเรียกว่าไก่ย่างตาโตก็เพราะว่าเมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาอุดหนุนมาซื้อเนี่ยเห็นไก่ย่างชิ้นใหญ่ๆแต่ขายราคาเสียบไม้แค่5
เนี่ย
บาท
ให้เยอะนะ
ตามันก็ต้องโตนะฮะแล้วก็ตาก็ต้องลุกวาวนะฮะยิ่งกินไปหนึ่งคำ
ยังไง
มันอร่อยไง
โตเข้าไปอีก <chuckles> อร่อยจริงถ้าอย่างงี้
โตเข้าไปอีกฮะแทบจะทะลุออกมานี่นะฮะ ลูกค้าจึงเรียกว่าโอ้โหติดปากนะว่าต้องชื่อว่าไก่ย่างตาโตนะครับแล้วเพิ่งเปิดมาได้แค่4 เดือนเท่านั้นน้องเอ๋ย
อืม
แต่ว่ากระแสตอบรับดีมากนะฮะแต่ละวันเนี่ยขายได้นะฮะเกือบ 1,000 ไม้
โอ้โฮ
นะฮะ 1,000 ไม้ก็ถือว่าเยอะนะฮะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นน้องๆหนูๆเนี่ยตรงโรงเรียนนั่นแหละรวมไปถึงคนวัยทำงานนะครับไปอุดหนุนกันได้นะฮะไก่ย่างตาโตนะฮะ
รายได้ดีเลยทีเดียวนะ
ริมรั้วโรงเรียนอัตตันกิยะอิสลามิยะนะฮะเปิดทุกวันฮะ 5:30 ฮะถึง 8 โมงเช้า
อืม
โทรไปก่อนก็ได้ 0973534501 ฮะน้องเอ๋ยสั่งไว้ก่อนเลย50 ไม้นะฮะ
สั่งไว้ก่อนเพราะว่าเปิดเช้าเหลือเกิน
เปิดเช้าเหลือเกินนะฮะ
ใครอยากชิมต้องตื่นเช้าหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ